ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบ่าวเฉดครับในช่องคนสวนคนไร่นะครับเด้อ วันนี้บ่าวเฉดจะพาพี่น้องมาหว่านข้าวครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศการหว่านข้าว
เราจะขายตอนบ้าน
ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยตุ่มมาตุ่มมาโฮมกันหลายนะครับเด้อพี่น้อง อันนี้คือข้าวกข15ครับ ว่าในช่วงประมาณเดือน พฤษภาคมนะครับเด้อประมาณต้นเดือน ครับ ตอนนี้กำลังเศร้ามีแห้งครับนี่เศร้ามีแห้งขาดแต่แนวเปียกเนาะครับเนาะ เศร้ามีแห้ง กินน้ำกินท่าดินก็กำลังซุ่มดีครับพี่น้อง <laughs> มันเรียกมันว่าน้ำสิท่วมบ่จักมันว่า เนี่ยครับช่วงเช้ามีแห้งครับพี่น้อง พี่น้องเคยกินบักแต้ไหมครับเนี่ยบักแต้มันว่า นะครับหมากมันเป็นลักษณะนี้เนาะครับเด้อบักแต้เนี่ยกินได้บ่ มันกินได้อยู่บ่หมากอันนี้
เดี๋ยวจะทุบให้กินตัว
แล้วบ่ได้กินให้เบิ่งนะครับเด้อนี่บักแต้นี่ นี่ครับผลไม้ตามฤดูกาลเกิดครับท้องไร่ท้องนาเฮาครับ
เบิ่ง
ยังมันสิพากินแนวได้เด้อครับพี่น้อง ตบจังสีเลย ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อมันแซ่บหรือบ่แซ่บ
ได้มัน
โอ้นี่นะคือได้มัน เออแซ่บบัด แล้วกินให้เบิ่งนะกินแนวใดบัด
เอาไว้ให้เอาเรื่องกินให้เบิ่ง
<laughs> ปอกเปลือกเอากินเลยบ่ เป็นไงรสชาติ
บ่เป็นไร ปอกเปลือกเอาแนวนี้
อ๋อ
เอากินตัวนี้
ทางในมัน
กินทางใน
คนรุ่นใหม่จะบ่ฮู้เนาะบักแต้นี่เนาะ
โอ้แล้วเด็กน้อยบ่อยากกินเลย
อ้าวใส่คำปากเออสิว่ากินบ่ได้บ่สิว่า เป็นจังได๋แซ่บ
ครับ
<laughs> นี่ครับเด้อบักแต้
แก่โพดดิ
เมื่อแก่โพดบ่ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือพนักงานบ้านเขาเด้อครับเด้อ บ่ได้จ้างพอบาทเบิดแต่เหล้าครับพี่น้อง ครับบ้านทำได้พอดีครับนี่พ่อ
บ้านมันงามๆ
เห็นมันงามๆบ่ เฮ็ดเกิดคือยังคนหมานี่เนาะ
บรรยากาศดีมื้อนี้
แดดเปรี้ยงๆบ่
งาม
นะครับเพิ่นกำลังบ้านเขาเลี้ยงแถวเต็มนากระดานครับพี่น้องพูนจะคนละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เลยครับพี่น้อง เต็มนากระดานไปเลย บรรยากาศกำลังดีเนาะอากาศเย็น
เรื่องเย็นพอดีเนี่ย
อากาศกำลังเย็น
เย็นเหงื่อ
<laughs> เย็นเหงื่อปะ
เย็นน้ำเหงื่อดอก
นะครับ
ปีหน้าที่รับคนงานจากลาวว่านี่
เอาสาลาวบ่ขึ้นมาบานซอย มันจะบ่เกิดดีบ่โทบ่
เปิด นั่นนะ พากันไปที่อิสราเอลไปที่เกาหลี
ครับพอไทยแล้วก็มาปั่นครับพี่น้อง ให้รถกระดีดปั่นนะครับพี่น้อง โอ้ระเบิดกันจวดจ้าดแน่ครับถึงวัคซีนสวนเข้าไปในล้อยกเลยครับพี่น้อง ไอ้แล้วก็มาปั่นนะครับเด้อ ไอ้โรตารี่เขาปั่น นี่ครับคือบรรยากาศการเฮ็ดนานะครับเด้อ นี่ครับ การเฮ็ดนาของจังหวัดอุบล เฮานี่แหละครับเฮ็ดแบบง่ายๆหน้าบ้านแล้วก็ปั่นครับพี่น้อง แห้งครับพี่น้องจวดจ้าดบ่ จวดจ้าดบ่ พนักงานขับรถ แตกๆเข้าครับเนี่ยเสิร์ฟเขาครับ พนักงานเสิร์ฟเขา
ใช่มันบ่ได้เขา
เอาละพี่น้อง เขียนจ่อเข้ามาแล้วครับฟองสุดท้ายแล้วครับเนี่ย อัดพลบัตร เดี๋ยวครับพี่น้อง อ้าวสุดเดี๋ยวเนาะมันนี่เนาะ
แล้ว
เขาว่าน้ำแล้วแล้วบาด เชฟเพิ่นได้เมนูหยังเนาะครับเนาะมื้อนี้ นึ่งปลาบางยาวะเนี่ย
ปลาบางยา
เอ้ย นี่ครับ
เปื่อยบ่เนาะ
ปลาบางยางัว เชฟทั้งหมดกำลังเฮ็ดแจ่วนะครับเด้อพี่น้อง แบบจัดจ้านเลยปะ
ตาแต่ว่าปิดขวดนี่กัน
<laughs> ตำเบิดขวด ครับ แล้วแล้วเด้อครับเด้อ
บ่มีไผคือว่า
อะไรภาคก้อนไว้ภาคที่นี่
เช้าใหม่ครับพี่น้อง แก้เมื่อยครับ บักซี่ศูนย์บาท กับนึ่งปลาบางยา ตำบักหุ่ง
นั่นแหละ ไม่ใช่หมูนะ ผมกลัวเพื่อน
เอาแม่ เอาแม่ เอาแม่
เออ
ครับพ่อครัว
มาพี่ มาพี่ มาพี่
ใส่จักบาท
ใส่จักกึบ
เกือบ เราสิย่างไก่ เพราะว่าเพิ่นย่างหนึ่งเปล่างาครับ
เอาทา
แกมแล้วกัน จำก็ตำบักหุ่ง
ม่วนใส่ครับพี่น้อง
เออ งานไปอย่าง เออ มากินข้าว
ผู้ใด เอาไปอาบน้ำ
ไอ้อะไรก็ใส่ละ ไอ้เดียว